ครับก็มาถึงช่วงนี้ก็เป็นคำถามพอดีเลยก็ที่น้องๆถามมาแต่ตอนต้นนะฮะแล้วมันก็จะมาสอดคล้องกับสิ่งที่พี่จะเล่าให้ฟังพอดีเลย ก็คือคำถามนี้ที่ว่าเวลาแต่งเพลงแล้วไม่รู้จะใช้คอร์ดอะไรหรือเวลาแต่งเพลงในคีย์ C เนี่ยมันจะมีคอร์ดอะไรมาใช้ในคีย์นี้ได้บ้าง เรื่องนี้พี่ก็จะเท้าความมาถึงเรื่องที่บอกว่า เราควรจะรู้อะไรบ้างขั้นต้นในการที่เราจะเล่นดนตรีหรือเป็นนักดนตรี ก็อย่างที่บอกไปแล้วคือ 1 เรื่อง Key Signature เรื่อง Time Signature 2 อันนี้แน่นอนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องรู้เรื่องโน้ตก่อน โน้ตเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยโน้ตก็คือเหมือนตัวหนังสือนะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกซีเรียสกับมันเพราะเราไม่ค่อยได้คุ้นเคยแต่ถ้าเราเริ่มจริงๆเนี่ยแล้วเรามีความเข้าใจเนี่ยมันจะไม่ยากหรอกครับแล้วจากตรงนี้มันจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเข้าใจในเรื่องต่างๆต่อไปเนี่ยแหละครับจากสิ่งที่พี่ได้พูด ไปเมื่อก่อนหน้านี้มันเกี่ยวข้องกันคือถ้าเรามีความรู้แต่เรื่องเมื่อกี้มาเนี่ยเรื่องนี้จะทำให้เราเห็นได้ชัดและง่ายมากเลยโดยการที่เดี๋ยวเราต้องมารู้จักเรื่องของสเกลกันก่อน สเกลที่น้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีเลยไม่ว่าใครเรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กหรือว่าเคยไม่ได้เรียนดนตรีแต่ว่าต้องร้องตามเพื่อนตามคุณครู ก็คือ major scale ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด อันเนี้ยเชื่อว่าทุกๆคนคงรู้จักกันดีอันนี้เขาเรียกว่า major scale พี่ก็จะ รัดขั้นตอนเลยแล้วกันเอาเรื่อง scale major scale เนี่ยมาทำให้เห็นว่ามันจะเกิดคอร์ดต่างๆได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกที่เราคุยกันไว้เรื่องกุญแจกุญแจนี้จะขออัญเชิญกุญแจซอนมาเป็นประธานในงานนี้นะครับ นี่ กุญแจซอนมาเป็นประธานในงานนี้เพื่อกำกับ key signature นี้เป็นคีย์ C แล้ว เริ่มตัวซอนเนี่ยหัวที่ขมวดนี่คือโน้ตที่จะเริ่มคือตัวซอนนะฮะคราวนี้เราจะมาดู major scale ที่พูดกันไปเมื่อกี้ว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะเราก็จะเริ่มว่า โด อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ โด เรนะฮะ มี ฟา ซอน ลา ที โดจบแค่นี้ก่อน นี่คือ โน้ตตัวซอนถูกไหมฮะซอนถ้าไล่ลงมาฟามีเลโด ซอน ลาทีโดนี่คือ1 octave ก็คือ8โน้ตพอดีครบเหมือนที่เราชอบร้องกันโดเรมีฟาซอนลาทีโดนี่คือ major scale
มีคำถามอย่าเก็บไว้ ส่งคำถามมาให้เราตอบได้ที่ Facebook/gmmmusic เรามีรางวัลให้คุณ